เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบห้านาฬิกาเก้านาทีพลเอกประยุทธ์ไม่ขัดแก้รัฐธรรมนูญลดอำนาจสวเลือกนายกย้ำหากต้องทำประชามติก็ต้องทำ สิบห้านาฬิกายี่สิบหกนาทีหมอเหวงชูสามนิ้วปล่อยตัวจากเรือนจำยันหลักการยังเหมือนเดิมเตือนนักศึกษาใช้สันติวิธีอย่าละเมิดกฎหมาย สิบห้านาฬิกาสามสิบแปดนาทีปลัดคลังทำพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช้างคู่ประจำกระทรวงชี้งบปีหกสี่ล่าช้าไม่กระทบยันไม่ถังแตกเงินคงคลังมีไม่ต่ำกว่า สามแสนล้านบาท สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีรวมพลังประชาชาติไทยแถลงจุดยืนไม่ร่วมลงชื่อญัตติแก้รัฐธรรมนูญมองยังไม่มีความจำเป็นต้องแก้ ล่าสุด สิบห้านาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีครม.อนุมัติวีซ่าพิเศษให้ชาวต่างชาติเที่ยวไทยระยะยาวพร้อมกักตัว สิบสี่ วันเริ่มตุลาคมนี้คาดหนุนรายได้ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทต่อเดือน
การข่าว INNNEWS Roundup